T-Max Mini Sound. Battle Mix activated. This is DJ Non Battle Mix.
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube gon crazybus Thailand นะครับผม คลิปนี้นะครับผมเราอยู่กับรถบัส คันสีขาวดำคันนี้ครับ แผนให้ดูข้างหน้าก่อน คันนี้จะออกสไตล์คลีนๆนะครับ จะหล่อแบบเรียบๆ คันนี้สูง4 เมตรนะครับผม หล่อไหมครับ ไปอยู่กับรถบัสกองทองครับผม เป็น8 ล้อนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับลายอาจจะไม่ได้จัดจ้านนะครับผมแต่ ผมว่าดูรวมๆแล้วหล่อ แบบเรียบๆนะครับ เดี๋ยวผมถอยไปให้ชมนะครับ เต็มคัน ทรงประมาณนี้นะครับ เราไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า ฝั่งนี้อาจจะมืดๆนะครับผม พอย้อนแสงด้วยนะ ทรงนี้เป็นทรงอะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ทรงอะไรเอ่ย อยากชมตรงไหนครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าอีกรอบดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมห้องคนขับครับ จะไปดูด้วยนะครับว่ารถคันนี้เขาใช้เกียร์อะไร นะครับแล้วก็ คอนโซลข้างหน้าแผงหน้าปัดเป็นยังไงครับ ครับ อันนี้เป็นห้องคนขับนะครับ อันนี้เป็นเกียร์อะไรครับพี่
อ๋อเป็นเกียร์801เกียร์รอครับ
เกียร์ล้อนะครับ
7 เกียร์
เกียร์เป็น7เกียร์เดินหน้าใช่ไหมครับ
7เกียร์เดินหน้า
เป็นสแกนเนียนะพี่นะ
สแกนเนียครับ
ทั้งชุดเลยเนาะ
ครับ
เครื่องก็สแกนเนีย
สแกนเนีย
ครับ
124ของแท้
124นะครับ
ครับผม
380
308
เนี่ยครับห้องคนขับก็ประมาณนี้ ห้องคนขับประมาณนี้นะครับผม ภายนอกนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะ คันนี้พี่ก็บอกว่าเป็นสแกนเนียนะครับผม เครื่องก็เป็นสแกนเนีย124นะครับ380แรงนะ ลายอาจจะไม่จัดจ้านมากครับแต่เรียบๆหรูๆหล่อๆเลยครับ ไปชมภายในไหมครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันว่าข้างในแสงสีเสียงจะเป็นแบบไหน ครับผมเดี๋ยวไปคลิปต่อไปเลยครับ
This is Power D-Max Mini Sound. Battle Mix activated.
This is DJ Non Battle Mix. Battle Mix activated. This is Power D-Max Mini Sound. Battle Mix activated. This is DJ Non Battle Mix.